ชายปิยวัฒน์คำขวา
อ่าชื่อมวยครับ
พนมรุ้งครับ
ค่าย
สวรนุช
ไฟนี้ซ้อมมากี่วันครับ
หนึ่งอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สวรนุชครับ
อยู่ที่ไหนค่ายนี้อยู่ไหน
เฉลิมพระเกียรติครับ
อยู่กรุงเทพนี่เอง อยู่ที่
บุรีรัมย์ครับ
อ๋อบุรีรัมย์เหรอแล้วมีใครเป็นคู่บ้างซ้อมบ้างอย่างนี้นะตอนนี้
ก็น้องๆในค่ายครับ
พวกทางค่ายชื่อกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตามครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ยี่สิบเจ็ดครึ่งครับ
เป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ เอ่อ น้องเมนเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันเลยครั้งแรกด้วยรู้ไหมเขามวยแบบไหน
ครับ มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอทองเหม็นวางเกมวางแผนไงดี
ก็ ดักจังหวะสองครับ
อ่าตามสไตล์เราเนาะแล้วมีอะไรค่อยแก้ไขวุ้ยเข้าบนเวทีเนาะล่าสุดต่อยไหนมาครับ
ครับ ครับ นังรองครับ
อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เปย์มั่ง
ชนะคะแนนครับ
วันนี้เลยมากรุงเทพเลยวันนี้ช่างต่อยยี่สิบเจ็ดกิโลเมื่อเช้าช่างแล้วเป็นไงมั่ง
ผ่านครับ
อ๋อร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับนางรอง
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
โลครึ่งครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ยี่สิบไฟครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีครับ